iQOO 8 ว่าที่โทรศัพท์มือถือสเปคแรงรุ่นใหม่มาพร้อมกับหน้าจอพันล้านสีแบบ 120Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 888 Plus และการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มภายใน 19 นาทีเท่านั้น Samsung Galaxy S22 Series เผยสเปคล่าสุดมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 120Hz และกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซลกับแบตเตอรี่ที่อึดถึง 5,000 มิลลิแอมป์จ่อเปิดตัวต้นปีหน้า ZTE Axon 30 5G เตรียมเปิดตัวแบบ global ในวันที่ 9 กันยายนนี้ มีรายชื่อประเทศไทยหนึ่งในนั้นด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนช่วงข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับเหลือเวลาอีกไม่กี่อึดใจนะครับ ก็จะเข้าสู่งานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสเปคแรงอย่าง iQOO และ iQOO 8 ว่าที่โทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งก็คือ iQOO 8 Pro ด้วยเรียกได้ว่ามาเต็มๆเลยนะครับสำหรับแบรนด์ iQOO เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีภาพสเปคของตัว iQOO 8 และ 8 Pro ถูกเปิดเผยออกมาในสังคมออนไลน์ของประเทศจีนหรือ Weibo โดยในรุ่นของ iQOO 8 จะมาพร้อมกับความโดดเด่นในเรื่องของหน้าจอที่ให้ความสดใหม่แบบ AMOLED ขนาด 6.56 นิ้วความละเอียด Full HD+ ในขณะที่ iQOO 8 Pro จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าเป็น 6.76 นิ้ว ใช้แผงหน้าจอเป็นแบบ E5 AMOLED บนความละเอียด 2K+ โดยทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับ refresh rate 120Hz พร้อมกับเทคโนโลยีการแสดงผลแบบ 10 บิต ซึ่งจะช่วยให้สามารถแสดงสีสันได้มากมายถึง 1,000 ล้านสีเลยทีเดียวครับ ทางด้านของประสิทธิภาพการทำงานเชื่อว่า iQOO 8 จะมาพร้อมกับ Snapdragon 888 ในขณะที่รุ่น Pro จะขยับมาเป็น 888 Plus โดยจะทำงานร่วมกับ RAM 12 GB มาตรฐาน LPDDR5 และหน่วยความจำภายใน 512 GB บนมาตรฐาน UFS 3.1 แบตเตอรี่ 4,350 มิลลิแอมป์ในรุ่นปกติและ 4,500 มิลลิแอมป์ในรุ่นของ Pro โดยทั้งสองรุ่นนี้จะรองรับการชาร์จเร็วที่ 120 วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 100% เต็มในเวลาเพียงแค่ 19 นาทีเท่านั้น ส่วนรุ่น Pro นั้นจะมีความพิเศษที่มากกว่าตรงที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยกำลังไฟ 50 วัตต์ด้วย รวมทั้งยังรองรับค่า Reverse Charging 10 วัตต์ให้กับโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นได้ด้วย ด้านของการถ่ายภาพ iQOO 8 จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว แบ่งออกเป็นกล้องเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 13 ล้าน Portrait 13 ล้านพิกเซล ส่วนในรุ่นของ Pro จะให้กล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มีระบบกันสั่นไหว OIS และ Ultra Wide 48 ล้านพิกเซล Portrait 16 ล้านพิกเซล กล้องหน้าเซลฟี่ 13 ล้านพิกเซล โดยทั้ง 2 รุ่นเท่ากัน เบื้องต้นยังไม่มีการประกาศวางจำหน่ายของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ Samsung Galaxy S22 Series เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Samsung ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy Z Fold 3 และ Z Flip 3 ให้เราได้เห็นกันแล้ว ล่าสุดมีกระแสของ Galaxy S22 Series ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อย iUniversal แหล่งข่าวขาประจำที่น่าเชื่อถือได้รายหนึ่งนะครับได้ออกมาเปิดเผย ข้อมูลเกี่ยวกับ Galaxy S22 Series ทั้งหน้าจอแสดงผลและการถ่ายภาพ รวมถึงปริมาณของแบตเตอรี่ในแต่ละรุ่นด้วยนะครับ ให้เราได้ทราบในเบื้องต้น สำหรับ Galaxy S22 จะมาพร้อมกับหน้าจอ LTPS Super AMOLED 6.06 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 และ Telephoto 12 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 3,800 มิลลิแอมป์ในขณะที่ Galaxy S22 Plus หน้าจอเป็น LTPS Super AMOLED ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล ในเลนส์หลัก Ultra Wide 12 Tele 12 แบตเตอรี่ 4,600 มิลลิแอมป์และ S22 Ultra หน้าจอเป็น LTPO Super AMOLED ขนาด 6.5 นิ้ว QHD Plus Refresh Rate Adaptive 120 Hz ปรับค่า refresh rate ด้วยตัวเอง 1-120 ได้อัตโนมัติ ตามคอนเทนต์ที่เราดู กล้องหลัง 4 ตัวเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้าน Telephoto 1 ตัวแรก 12 ล้านพิกเซล Telephoto ตัวที่ 2 12 ล้านพิกเซล Optical Zoom 10 เท่า แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แหล่งข่าวในข้างต้นนั้นยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า Galaxy S22 นั้นจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีการปรับปรุงจาก Galaxy S21 Series พอสมควรนะครับ จึงมีดีไซน์โดยรวมเนี่ยไม่แตกต่างไปจากเดิมมากนัก ส่วนสเปคด้านอื่นๆนั้นเชื่อว่า Galaxy S22 Series อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 898 แทนที่ Exynos 2200 ที่พัฒนาร่วมกับ AMD เนื่องจากปัญหาด้านการผลิตนั่นเอง รวมทั้งทาง Samsung อาจจะมีการจับมือพัฒนากล้องถ่ายภาพกับ Olympus ด้วย แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดท้ายข่าวนะครับด้วยข่าวของ ZTE Axon ในรุ่นของ 30 5G สมาร์ทโฟนกล้องเซลฟี่ใต้หน้าจอ ถือว่าเป็นรุ่นที่ 2 ของบริษัทแล้วนะครับ โดยถูกนำมาเปิดตัวเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนภาคต่อของ ZTE Axon 20 5G ที่มีศักดินาเป็นสมาร์ทโฟนกล้องซ่อนใต้หน้าจอเป็นรุ่นแรกของโลก ล่าสุดทางค่ายออกมาเปิดเผยนะครับว่า Axon 30 5G เตรียมจะเปิดตัววางขายทั่วโลก ในวันที่ 9 กันยายนที่ถึงนี้นะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยมีประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ZTE Axon 30 5G จัดว่าเป็นสมาร์ทโฟน mid-range ที่สเปคค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 870 จาก Qualcomm หน้าจอ AMOLED 6.92 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz แสดงผล DCI P3 100% กล้องซ่อนใต้หน้าจอครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ wide นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวของ ZTE Axon 30 5G ตามประกาศในช่วงปลายเดือนก่อนเนี่ย แบ่งเป็น 2 รุ่นครับ รุ่นแรกก็คือ RAM 8 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 500 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 16,900 บาท ในขณะที่รุ่น RAM 12 GB หน่วยความจำ 256 GB ที่ 600 เหรียญหรือประมาณ 29,000 บาทครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ZTE ยังออกมาประกาศเพิ่มเติมว่าจะนำ Axon 30 5G ไปทำตลาดขายในกว่าหลายสิบประเทศทั่วโลกด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยบ้านเกิดของเรานี่เอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับบริษัทเคยเปิดให้ลงทะเบียนคนที่สนใจ Axon 20 5G ในประเทศไทยไปบ้างแล้วด้วย แต่ก็ไม่ได้รับความคืบหน้าใดๆออกมานะครับจนกระทั่ง ZTE ออกมาเปิดเผย ว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือภาคต่อของรุ่นดังกล่าวในประเทศไทยครับ เซ็นเซอร์ของกล้องหน้าสำหรับ ZTE Axon 50 30 5G นะครับแม้ว่าจะมีการซ่อนอยู่ใต้หน้าจอ แต่ทางบริษัทก็ได้นำอัลกอริทึมที่ล้ำแล้วก็พิเศษมากขึ้นเข้ามาพัฒนาร่วมกันนะครับ ปรับแต่งพัฒนาให้คุณภาพภาพที่ได้จากการถ่ายด้วยกล้องหน้าเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นไม่แพ้กับกล้องหน้าที่เป็นแบบว่าเจาะรูเอาไว้เลยนะครับ ก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยน่าสนใจแล้วก็ใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ และนี่ครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย